สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเรื่องคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คร่วมกันว่ามันเป็นตัวเสียที่อะไรนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเช็คกระแสเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตามอาการไปด้วยด้วยกันเลยนะครับ นะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไปปั๊บเนี่ยครับ ตัวคอมเพรสเซอร์กินกระแสที่ สองจุดสอง แล้วก็ สองจุดสาม เนี่ยครับ คือถ้าจับที่คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มันพยายามจะออกตัวครับ มันออกตัวไม่ได้ครับ จนว่า overload มันตัดนะครับ คือกระแสมันกินเกินนะครับ กินเกิน สอง หรือ สาม สาม แอมป์เนี่ย มันก็จะตัดครับ overload ก็จะตัดเนี่ยครับ เนี่ยตัดแล้วครับ คือเอาง่ายๆตอนนี้คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ครับมันออกตัวไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะหาวิธีในการตรวจตัวเสียแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ตัวรีเลย์หรือว่าเป็นตัวคอมเพรสเซอร์ของมันเอง เดี๋ยวเรามาไล่ร่วมๆกันนะครับผมขอถอด overload แล้วก็ตัวรีเลย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ร่วมกันว่าเราจะไล่ตัวเสียพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ นี่ครับตัว O <laughs> ตัวนี้ตัวรีเลย์นะครับ เนี่ยตัวรีเลย์และอีกเนี่ยตัวรีเลย์และอีกตัวนึงก็คือตัว overload นะครับ เนี่ยเนี่ยตัวที่ผมจับคือตัว overload นะครับ
กินกระแส
เนี่ยมันก็ทำงานคู่กันนะครับ จะทำงานคู่กันในการทำให้คอมเพรสเซอร์สามารถ
ตัวนี้น่าเป็นห่วง
run งานได้นะครับ เนี่ยในตัวรีเลย์มันก็จะมีขั้วขั้วสตาร์ทกับขั้ว run นะครับ อืม ภายในก็จะมีตัว พีทีซีนะครับ
โอ้มันขาดตอนนะเพราะว่ามันจะได้จังหวะ เพราะว่าผมต้อง
เดี๋ยวเอาอย่างนี้
ย้อนย้อนเลยเนาะเพราะว่า
เราจะมา test เลยนะครับว่า เดี๋ยวก่อน test เดี๋ยวผมไล่วงจรให้ละกันนะครับ เนี่ย เอาตั้งแต่ไฟเลี้ยงเลยนะครับ ไฟเลี้ยงที่มาที่เราเสียบปลั๊กนะครับ เนี่ยครับ ไฟเลี้ยงมันก็จะไปเลี้ยงขึ้นไปที่ thermo อะครับ ตัวตัวมันอยู่ตรง อี วี เอฟ อะครับ ตัวปรับอุณหภูมิอะครับ เมื่อตัว thermo สั่งจ่ายเพื่อจะทำอุณหภูมิมันก็จะสั่งมาที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ เนี่ยมาที่ตัว overload นะครับ ก่อนจะผ่านคอมมันต้องผ่านตัว overload ก่อนนะครับ เนี่ยตัว overload แล้วเข้าไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับขั้ว C ของคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วมันก็จะทำงานต่อจากขั้ว C ก็ไปขั้วสตาร์ทนะครับ เพื่อผลักให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ หลักการมีประมาณนี้ครับ คือผ่านจากขั้ว C นะครับ ของคอมเพรสเซอร์ครับ เมื่อไฟเลี้ยงผ่านขั้ว C ของคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานต่อด้วยตัวรีเลย์นะครับ รีเลย์ก็จะทำหน้าที่รับไฟเลี้ยงต่อจากขด C นะครับ ผ่านขด S เนี่ยแหละครับ ขด S ก็คือขดสตาร์ทนะครับ ทำให้ตัวทำให้ผลักคอมเพรสเซอร์ออกตัวได้ แล้วรีเลย์ก็จะมีตัว พี ที ซี ในการส่งต่อไฟเลี้ยงนะครับ ให้ครบวงจรที่ขั้ว R นะครับ หรือขั้ว run นะครับทำให้การทำงานของคอมเพรสเซอร์นะครับทำงานได้ครบวงจรสามารถหมุนแกนโรเตอร์หรือผลักกลไกของคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ ปกติด้วยประมาณนะครับทำให้น้ำยามันอัดฉีดได้ด้วยประมาณนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาแยกประเด็นนะครับว่าที่คอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้เนี่ยเกิดจากตัวรีเลย์หรือคอมเพรสเซอร์ในตัวของมันเอง หลักการนะครับ หลักการเดี๋ยวผมผมจะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วให้เข้าใจนะครับตัวเนี่ยเนี่ยตัวรีเลย์นะครับ ว่าขั้วเดี๋ยวผมจะ arc นะครับ arc arc ระหว่างขั้วขั้ว R กับขั้วสตาร์ทนะครับ เพราะว่าให้เข้าใจนะครับว่าไฟเลี้ยงเนี่ยไฟเลี้ยงถ้ามันผ่านขั้ว C แล้วเนี่ยมันจะส่งต่อ มันจะส่งต่อในขั้วขั้ว S นะครับ คือขั้วสตาร์ทแล้วก็ทำให้ตัวรีเลย์เนี่ยส่งผ่านตัว พี ที ซี มาให้ run ทำงานต่อจากขั้ว S คือขั้ว S มันทำหน้าที่แค่แป๊บเดียวนะครับ คือผลักนะครับ คือสตาร์ทคำว่าสตาร์ทคือผลักตัวผลักให้แกนโรเตอร์หรือคอมเพรสเซอร์ทำงาน แล้วก็มาครบวงจรที่ตัว R นะครับ หลักการในการเช็คนะครับว่าว่าตัวรีเลย์หรือคอมเพรสเซอร์มันเสีย มันมีขั้นตอนของขั้นตอนของผมแล้วกันนะ เอาขั้นตอนของผมแล้วกันว่า ผมมีวิธีเช็คว่าตัวรีเลย์เนี่ยมันเสียจริงไหมเนี่ยนะครับ ผมจะทำคือผมก็จะเอาไฟเลี้ยงเนี่ยครับผ่าน overload แล้วผ่านไปในขั้ว C นะครับ แล้วก็เอาขั้ว R นะครับ ที่เป็นเป็นไฟเลี้ยงที่ขั้ว R คือ neutral เนี่ยนะครับ neutral มาเข้าขั้ว R นะครับ แล้วผมก็จะเสียบปลั๊ก แล้วผมจะเอาผมจะผ่านไฟเลี้ยงขั้ว R ก็คือขั้ว neutral เนี่ยครับ arc ไปเทียบขั้วสตาร์ทนะครับ ให้มันมันสตาร์ทตัวเองแล้วก็ run งานของคอมเพรสเซอร์ได้ครับ มันสามารถทำได้ครับ สามารถเช็คว่ารีเลย์รีเลย์เสียหรือรีเลย์หรือคอมเพรสเซอร์เสียได้ครับ เช็คเบื้องต้นครับก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับ ให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย เดี๋ยวครับผมจะเนี่ยเดี๋ยวผมจะ arc นะครับ เนี่ยเนี่ยผมถอดออกแล้วนะครับรีเลย์แล้วผมจะ arc ระหว่างขั้ว R กับขั้วขั้ว S นะครับ เนี่ยผมเนี่ยเนี่ยขั้ว S นะครับ ผมไม่ใส่นะครับ ผมไม่ใส่ผมปลดออกเลยปลดจากรีเลย์เลย ตอนนี้เราเราเอาไฟเลี้ยงที่เป็นลายนะครับ เข้าที่ขั้ว C เอาง่ายๆ ส่วนขั้ว R เป็น neutral นะครับ เราจะใช้ในการ arc คือให้มันครบวงจรคือเราจะ arc ระหว่างขั้ว R กับขั้ว S นะครับ ให้ให้มันผลักนะครับ ให้มันครบวงจรที่ S แล้วก็แล้วก็ปล่อย แล้วก็ arc ให้แป๊บเดียวนะครับ กิ๊กคือคลิกนะครับเขาเรียกว่าคลิกที่ตัวขั้วขั้ว S เพื่อให้มันผลักอะครับ เพื่อให้มันผลักการทำงานของคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ปล่อยออก ให้มันจบวงจรที่ขั้ว R ครับ <coughs> สาธิตการทำงานของรีเลย์ด้วยประมาณนะครับ เพราะรีเลย์มันทำหน้าที่ในการ ช่วยผลักอะครับ ช่วยผลักให้ S ทำงานแค่นั้นเองนะครับ เพราะ S มันทำงานแค่แป๊บเดียว สตาร์ททำงานแค่แป๊บเดียวแล้วก็เป็นหน้าที่ของของ ของขั้ว run เลยนะครับ เนี่ยผมปล่อยไว้เลยเนี่ยเสียบไว้เฉยๆก็ได้เนี่ยเสียบไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เนี่ยครับ เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยไฟเลี้ยงมันก็จะขึ้นประมาณ สองจุดสอง หรือ สองจุดสาม ครับมันออกตัวไม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยผลักนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะออกก่อนเดี๋ยวผมชี้ให้ประเด็นนะผมจะจะจะคลิกระหว่างขั้ว R ขั้ว R นะครับกับขั้ว S นะครับ ใช้เช็คไฟนี่แหละครับใช้เช็คไฟที่เป็นฉนวนนะครับ ให้ผลักระหว่างให้เอาไฟเลี้ยงที่เป็น neutral นะครับไปผลักที่ขั้วสตาร์ทนะครับ เนี่ย ผลักที่ขั้วสตาร์ทให้มันออกตัวได้แล้วก็ ครบวงจรที่ R นะครับ เนี่ยหลักการที่ผมเช็ค ว่ารีเลย์เสียหรือคอมเพรสเซอร์เสียผมเช็คด้วยประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้รู้ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานไหมเนี่ยให้ดู pressure ของเกจน้ำยานะครับ ถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานหมายความว่าแรงอัดของ ของฝั่งฝั่ง low ก็คือที่เราเช็คน้ำยามันก็จะมีความต้านไอมีแรงดันที่ต่ำมันก็ดูสเกลของ ตัวเข็มนะครับมันก็จะดีดลงนะครับเนี่ยตัวนี้มันก็จะดีดลงตอนเนี้ย น้ำยาอยู่ที่ประมาณห้าสิบ สามสิบกว่าปอนด์นะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเช็คประมาณนี้ว่ารีเลย์เสียหรือคอมเพรสเซอร์เสียผมก็จะทำด้วยประมาณนี้นะครับ นะครับให้ทิ้งไปเลยนะครับว่าขั้ว S เราไม่ต้องเสียบเนี่ยเราปล่อยลอยเลยก็ได้เอาปล่อยลอยก็ได้เอา เอาเนี่ยเอารีเลย์โยนทิ้งเลยเอารีเลย์โยนทิ้งนู่นโยนทิ้งไปเลยครับ ปล่อย ปล่อยขั้วสตาร์ทแบบไม่มีไฟเลี้ยงเลยครับเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับสังเกตดีๆนะครับ เราจะรู้ขั้นตอนแรกว่าการออกตัวไม่ได้เนี่ย คอมเพรสเซอร์มันจะกินที่ประมาณ สองจุดสอง มันออกตัวไม่ได้ครับปกติมันจะไม่กินขนาดนั้นมันจะกินที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ คอมเพรสเซอร์ตัวขนาดประมาณ หกจุดแปด คิว หรือตัวขนาดประมาณนี้นะครับ เวลาผมเสียบปลั๊กให้สังเกตนะครับว่าการที่คอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้มันจะกินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเลยนะครับให้สังเกตดูเนี่ยครับมันกิน สองจุดสอง แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะ arc ระหว่างขั้ว R กับขั้วสตาร์ทเนี่ยครับให้มันผลักตัวเองได้ครับ เนี่ยครับมันผลักตัวเองได้แล้วครับตอนนี้มันกินกระแสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า ครับเราดูสเกลของตัววัดน้ำยานะครับสเกลมันก็จะตีลงนะครับ คือสามารถทำหมายความว่าคอมเพรสเซอร์ไม่เสียนะครับมันสามารถออกตัวได้อยู่ เราก็สามารถตีได้เลยว่าตัวรีเลย์ตัวมันมีปัญหาครับรีเลย์มีปัญหานะครับรีเลย์เสียนะครับ อืม คือ ผมก็ต้องสรุปให้ได้ว่ารีเลย์เสียจริงไหมแล้วก็พยายามพยายามให้ลูกค้าเห็นตัวเสียจริงๆว่า รีเลย์เสียจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีขั้นตอนในการเช็คว่ารีเลย์เสียเนี่ยผมจะทำยังไง คอมเพรสเซอร์มันยังใช้ได้ปกติเสียแค่ตัวรีเลย์นะครับเดี๋ยว ส่วนรีเลย์ไปซื้อเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาครับส่วนมุด เนี่ยครับ เดี๋ยว ตู้เย็นเครื่องนี้นะครับ มันมีสองอาการนะครับที่ยกมาคือซ่อมรั่วไปนะครับซ่อมรั่วแล้วมา test นะครับ พอลาเรามา test คอมเพรสเซอร์มันออกตัวไม่ได้อะครับ ผมก็เลยรีวิวเลยครับรีวิวว่าอาการเสียที่คอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้มันเกิดจากอะไรอะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมซ่อมรั่วไปแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะมีการ การต่อยอดการการซ่อมรั่วใน อี พี สองไปเลยแล้วกันเอาคือขั้นตอนแรกคือการตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์ที่ออกตัวไม่ได้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีเช็ค ตัวเสียระหว่างคอมเพรสเซอร์กับตัวรีเลย์มันมีวิธีเช็คยังไงนะครับที่ผมได้ ได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยครับด้วยรูปแบบด้วยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ผมเคย ที่จะตัดสินใจไปซื้อรีเลย์ครับต้องวิ่งออกจากหน้างานนะครับเพื่อไปซื้อรีเลย์มา แล้วพอมาใส่หน้างานจริงอะครับมันยังมีอาการเหมือนเดิมอะครับคือคอมก็ยังออกตัวไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ test ให้มันชัดเจนว่าตกลงมันเป็นที่รีเลย์หรือคอมเพรสเซอร์เสียด้วยตัวมันเองนะครับ จากนอกจากนั้นผมก็เลยต้องเช็คใช้วิธีนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะใช้วิธีนี้ในการเช็คให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานน้ำยาปกติ ข้างในฉีดน้ำยาได้ปกติไหม เนี่ยครับ เราสัมผัสด้วยมือก็ได้ครับว่าเต็มคอยไหมอย่างเงี้ยครับว่าเย็นไหมด้วยประมาณนั้นนะครับ ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานได้ปกติไหม เดี๋ยวรีวิวต่อไปก็คงเป็นขั้นตอนในการปะรั่วครับ <laughs> ที่โดนมีดงัดนะครับ <laughs> รูใหญ่น่าดูครับวิธีขั้นตอนนะครับ พอดี ได้ยกมาที่ที่ ที่ทำงานนะครับที่บริษัทเนี่ยหรือที่ทำงานนี่แหละครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ว่างให้ไปซ่อมที่หน้างาน ก็เลยต้องยกมาแล้วก็เทสแล้วก็ ทำการในการอัดวิดีโอเพื่อส่งให้ลูกค้าดูในขั้นตอนในการซ่อมของเครื่องของลูกค้าด้วยครับผมจะส่งให้ลูกค้าดูทุกเจ้าครับ ถ้าสมมุติเขาไม่สะดวกให้ไปซ่อมที่หน้างานนะครับผมถ้ายกมาผมก็ต้อง ทำรายละเอียดแล้วก็อัดวิดีโอ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเขามีตัวเสียไหนมั่งอะไรยังไงประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต่างกับลูกค้าเขาอยู่หน้างานเลยครับผมก็ ลูกค้าผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ด้วยความจังไรด้วยมือของผมนะครับผมก็เลยอยากแกะดูข้างในครับแกะให้ดูพร้อมๆกันก็ได้ครับ ว่าข้างในมันมีตัว ข้างในมันมีอะไรบ้างอยู่ข้างในนี่ครับมันไม่มีอะไรอะครับ ไอตัวกลมๆไอตัวอยู่กลางๆเขาเรียกตัว พี ที ซี นะครับ ตัวสร้างสร้างความร้อนในการผลักนะครับ ผลักให้การทำงาน จากขั้วขั้ว S ต่อยอดมาจากเป็นขั้วขั้ว R ครับ ขั้ว R มันจะมีสองขั้วครับ บาง มันขั้วที่มันมีสองขั้วครับแต่ แต่บางบางโอเวอร์ไอตัวรีเลย์บางตัวมันจะมีสามขั้วครับแต่ตัวขั้วข้างล่างมันไม่ได้ใช้นะครับระหว่างขั้ว R ครับ R แล้วก็ตัวขั้วข้างล่างไม่ได้ใช้ เนี่ยเขาเรียกตัว พี ที ซี นะครับให้เข้าใจร่วมกันตัวกลมๆนั่นแหละตัว พี ที ซี นะครับเนี่ย จะมีความต้านทานในตัวของมันเองนะครับในการผลักนะครับผลักระหว่าง S กับ R ครับว่า S เนี่ยสตาร์ทมันจะทำนะทำงานแป๊บเดียวครับ ตัว พี ที ซี ก็สั่ง ให้ตัว ขดรันทำงานต่อจากขั้ว S ด้วยประมาณเนี่ยครับ พี ที ซี แงะมาดูก็ได้ครับเพราะยังไงเราก็ต้องไปซื้ออยู่แล้วมันเสียอยู่แล้วครับ ด้วยความต้านทานของมันมัน ครับเดี๋ยวผมส่งงานเลยนะครับ ส่งงานอาการของคอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้ครับ ก็เป็นที่รีเลย์นะครับรีเลย์ที่ผมกำลังงัดอยู่นะครับเนี่ย งัดเลยครับ ก็อยาก ให้ เอฟ ซี และเพื่อนช่าง <laughs> จะได้รู้กลไกข้างในครับเพราะยังไงเราก็ต้องซื้อใหม่อยู่แล้วครับ เนี่ยนะครับความต้านทานมันอาจจะมีผิดเพี้ยนของมันด้วยองค์ประกอบ หลายๆอย่างของมันนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับ เดี๋ยวการรีวิว อาการของคอมเพรสเซอร์ออกตัวไม่ได้ก็ขอจบแค่ นี้นะครับ